สวัสดีตอนเช้าจ้ะพี่น้อง มาขายของตลาดมือสอง มีคนมานิดเดียวอยู่เลย เขาปิดถนน ปิดถนนให้เป็นตลาดจ้ะวันนี้ มีหมอกลงแล้วก็หนาวหน่อยๆ จากเมื่อวานฝนตกทั้งวันเนาะ วันนี้จะยี่สิบสามองศาจ้ะแถวนี้ฝนไม่ตก จะรอดูบางทีเวทเออบางทีไอ อากาศเขาไอลมฝ่าพยากรณ์มันก็บอกไม่ถูกดอกเนาะ บางทีบอกฝนไม่ตกก็ตกอะเนาะ เออ คนยังมาไม่หลายเลยสงสัยเขากลัวฝนตกเพราะว่าเมื่อเช้านี่มืดตื้อๆเลยทางจ้ะ ทางมาเนาะ ฉันต้องมาเฝ้าที่เอ่อโอลีกับ ป๊าป๊าไปเอา ของจากรถเขาไม่ให้เอารถเข้ามาจ้ะต้องถือเข้ามา โอลีไม่ชอบเพราะว่าที่นี่เอารถเข้ามาไม่ได้เลย เนาะ เมืองเก่าจะเคยถ่ายคลิปให้ดูแล้วเคยถ่ายเมืองให้ดูแล้วเนาะ จ้ะ ตลาดเยอรมันจะมีวันอาทิตย์กับวันหยุดเนาะจ้ะเนาะ ค่าที่ก็แล้วแต่จ้ะบางที่ก็ถูกบางที่ก็แพงเนาะ โอเคจ้ะเดี๋ยว ยังไงจะถ่ายให้ดูอีกรอบเนาะจ้ะว่าขายดีหรือเปล่า ไม่โชคดีไม่โชคดี น้ำขังแล้วเฮ้ย น้ำขังแล้ว เปียกหมดเลยทีนี้ ไป เก็บเหนื่อยเด้นี่เนาะเก็บตอนเก็บเข้าบ้านเนาะเพราะว่าต้องเอาดูอันไหนเปียกอันไหนไม่เปียก นั่นนั่น นั่นบอลเลโก้พื้อออกลูกหนู บอลเลโก้ออกเพราะว่าป้าบอกว่ามันกันน้ำไม่ได้
ก็จะทำยังไงล่ะจะเอาออกไว้ไหนอะไร
ก็ ก็ทำให้มันไหลไปทางนู้นข้างบน
Da ist was abgefallen.
ฝนหยุดแล้วก็ขาย ขายแล้วก็เก็บกลับบ้าน บุหรี่ใส่เขาไม่หมดเทียนนกไอนะ เทียนนกไอนะ ของเข้ารถเอาวิ่งตามไปส่งลูกค้า เก็บแล้ว ขายไม่ค่อยดี ตอนตอนก่อนเที่ยงฝนตกเลยขายไม่ค่อยดีเนาะตอน บ่ายก็ขายดีหน่อย เก็บแหละ ไปกลับบ้านกัน บายบาย สวัสดีจ้า